ผลักดันให้แจ็คกี้มีคู่สักทีเนี่ยเพราะว่าตัวเองจะได้เป็นไทยแก่ตัวบ้าง ใช่ไหมว่าอีกสองปีจะแต่งงานแล้วจริงหรือเปล่ากับไผ่
เอ่อผู้จัดการมองเข้มร้อย
<laughs>
<laughs> ก็ไม่นานค่ะ อีกไม่นานน่าจะประมาณ สองสาม ปีเนี่ยแหละค่ะ ที่แบบว่าแพลนๆกันไว้
อืม
เพราะว่าอายุอานามก็
ก็ได้แล้ว
ก็ได้แล้วค่ะตอนนี้
อืม
อืม
ก็สามสามสามสี่อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักไหมล่ะ
เออ
แล้วตาไผ่ตอนนี้
เออ
แต่งเลย
ก็อยู่พระรามสี่แล้ว
เหรอ
เท่าไหร่นะพี่ไผ่อ่ะ
สี่สิบแล้วค่ะ
เออพี่ไผ่สี่สิบ
ใช่
เออ
ก็เลยบอกแจ็คกี้ว่าไปหาแฟนข้างหน้า อย่าหวังในงานหนูเพราะเพื่อนเจ้าบ่าวก็คือลูกสาม ลูกสองเข้าประถมแล้วอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่
เอาอย่า อย่าอย่ามาหวังจากเพื่อนเจ้าบ่าวของเรา
เพื่อนเจ้าบ่าวไม่ได้ไม่ได้จริงๆงานนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออก็ก็เป็น
เออแต่ว่าว่าไม่ได้นะ
ใช่
หลังๆมาเนี่ยปรึกษาปัญหาความรักเนี่ย ต้องยายไผ่นะ
เออ
จริง
ยายไผ่นี่เป็น love coach นะ
เออ
ส่วนยายน้ำตาลเป็น life coach
ไอ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
เออ
ก็คือชีวิตเราอะพึ่งพาครอบครัวเขา
ใช่ โทรไปหลังๆเราไม่คุยกับหนูแล้วอะตาไผ่ตาไผ่ว่าสิตาไผ่กี้ก็เลยแบบแอบถามแอบถามบอกว่า
อ่า
เอ้าแล้วตอนพี่เจอกับน้ำตาลครั้งแรก
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูใช้เสียงนี้คุยกับเขาเหรอ
ใช่
ใช่
เออเหรอ
ใช่
โอ้
นี่
โอ้มีเสียงสองเสียงสามเออนะ
ใช่อ้าวแล้วตอนที่พี่เจอกับน้ำตาลครั้งแรกอ่ะพี่มีความอยากจะเจอเขาอีกไหมล่ะ
อ่ะแล้วขณะที่หนูอยู่ข้างโทรศัพท์
เออ
<laughs> ไลฟ์โค้ชตาไผ่อีกทีหนึ่ง
อ๋ออ๋อ
แล้วตาไผ่ตอบว่า
ตาไผ่ก็บอกว่าก็ไม่รู้สิแต่เจอวันเดียวอ่ะแล้วนัดเจออีกทีตอนเย็นเลย
เออ
ได้เจอกันสองสามรอ
ไม่ค่ะหวาน
บเจอวันแรกได้เจอกันสองสามรอบแล้วมันต้องโดนจิตโดนใจมากอ่ะ
สวยมากแบบ
โอ้
สวย
เอ้ยตัดภาพมาที่นี่คือแบบ
ค่ะ
อยากกลับบ้านแล้ว
กี่ปีแล้วคะกับพี่ไผ่
สิบเอ็ดค่ะ
โอ้
สิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
โอ้
นานมาก
โห
<laughs> ทำไม
เม
หวานชื่นลื่นลมอยู่
จะตกใจทำไม
ิน
เลย
ขนลุก
อะไร
ขนลุกเลยสิบเอ็ดปี
สิบเอ็ดปี
ต้องแต่งแล้ว
ต้องแต่งแล้วล่ะ
ต้องแต่งแล้ว
ก็นี่นะฮะคือเรื่องราวของเพื่อนสนิทคู่นี้สนิทกันในระดับเข้าสิงกันได้แบบนี้
เธอ
มันเหลือเชื่อมาก
หนูว่ามั่นใจเต็มร้อยเลยว่าชีวิตเนี้ยหนูไม่มีแฟนหนูอยู่ได้แต่ไม่มีเขาอยู่ไม่ได้
นี่ <laughs> เป็นคำสรุปที่ชัดเจนมากที่สุดว่าทั้งคู่เนี่ยสนิทกันแค่ไหนนะครับ
ค่ะ
ก็ติดตามผลงานของทั้งคู่ต่อไปนะฮะคุณน้ำตาลนะครับและคุณแจ็คกี้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สนุกว่าไปพบกับล้วงเรื่องราวครับเชิญ
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel สองพันยี่สิบ Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ